ทรมานสัตว์แล้วเกิดมาเป็นอะไร เขาว่ากันว่า เวรกรรมที่แรงที่สุดไม่ใช่การฆ่าคน แต่เป็นการทรมานสิ่งที่อ่อนแอกว่าเรา โดยเฉพาะสัตว์ สัตว์มันไม่พูด ไม่ฟ้อง ไม่ร้องขอความยุติธรรม แต่ความเจ็บปวดของมัน ส่งขึ้นฟ้าตรงถึงเทวดา ในเรื่องเล่าจากคนแก่ คนทรง หรือแม้แต่ในตำราพระ บอกตรงกันว่า คนที่ทรมานสัตว์ ตายไป จะได้ไปเกิดเป็น สัตว์ตัวเล็ก ที่โดนทรมาน ซ้ำๆเหมือนกัน ถ้าเคยดึงหางหมา จะกลับมาเกิดเป็นหมาที่โดนลากหาง ถ้าเคยเผามดเล่น จะกลับมาเกิดเป็นมดที่โดนไฟลวกทุกวัน ถ้าเคยตีไก่ ถลกหนังปลา ทรมานวัวควาย กลับมาเกิดเป็นสัตว์เหล่านั้น ในวังวนเดิมๆ โดนตี ถลกหนัง ฆ่า วนไปซ้ำๆ นานนับร้อยปี แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ บางดวงวิญญาณ แค่เห็นใครทรมานสัตว์ตรงหน้า แล้วไม่ห้าม ก็โดนกรรมจดชื่อไว้ด้วยเหมือนกัน วันนี้ ถ้าเราไม่ช่วยสัตว์ ก็ขออย่างน้อย อย่าทำร้ายมัน เพราะสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆพวกนี้ อาจเป็นตัวตัดสินอนาคตเรา ว่าเราจะกลับมาเกิดเป็นอะไร ในชาติหน้า ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ถ้าใจคุณสะดุ้งขึ้นมาสักนิด นั่นแหละ เสียงเตือนจากกรรมเก่า ที่รอให้เราแก้ไข ก่อนจะสายไปหากเรื่องเล่านี้ เตือนสติคุณ หากเรื่องเล่านี้ ถูกใจคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เขาได้ตื่นจากความโลภทั้งหลายที่บังตา ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอให้ทุกคน หลุดพ้นจากกรรมเก่าของตัวเอง